เขาจงใจว่าให้ข้างบนเป็นไม้ทั้งหลัง
โอ้ my god
จะบอกว่าคุณต้องมากราบนะ ฟ้ารับทราบดินรับฟังบาดาลรับรู้ ใครมีบุตรยากใครมีลูกยากให้มาขอพระแม่กวนอิมปางประธานบุตรที่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับพี่แจ๊คว้าว
บ สวัสดีพี่อู๋ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยลูกด้วย On Tour แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์
อันทั่ว
หอม ลายยันประยุกต์ เพื่อความหอมและเฮง เราอยู่ อี พี ที่สามแล้วพี่อู๋วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่วัดป่าเจริญราษฎร์อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ
ใกล้ๆกับกรุงเทพเรากันเองนี่เนาะ
ใช่ขับมาแป๊บเดียวจะบอกว่าสังคมป่าปูนแล้วเข้ามาเห็นเนี้ยถ้าในขณะนี้นะท่านผู้ชมดูและได้ยินนะครับเราจะได้ยินเสียงพระเนี่ยสวดไปด้วย
โอ้โหต้องบอกว่าตอนแวบแรกที่เลี้ยวเข้ามานี่คือแบบตกกระจายในความสวยงามของสิ่งปลูกสร้างต่างๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์แรกของเราที่อยู่ด้านหลังนี้กันเลยครับไปครับ
ไปครับ
วัดป่าเจริญราษฎร์สร้างในปีพศสองห้าสี่สี่โดยใช้ชื่อว่าธรรมสถานวิมลธรรมเดิมทีเป็นสำนักปฏิบัติธรรมต่อมาเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมพศสองห้าห้าหนึ่งเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีอนุมัติจัดตั้งวัดในพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีนามว่าวัดป่าเจริญราษฎร์เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดปทุมธานีแห่งที่สิบสามที่มีการอบรมวิปัสสนากรรมฐานสำหรับบุคคลทั่วไปทางวัดตั้งอยู่ที่คลองสิบเอ็ดตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาปทุมธานีหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์สำหรับการเดินทางมาที่วัดป่าเจริญราษฎร์นั้นถ้าจะให้สะดวกควรจะมีรถส่วนตัวเพราะว่าวัดอยู่ค่อนข้างลึกจากถนนใหญ่โดยสามารถพิมพ์ค้นหาจาก Google Map ได้เลยว่าวัดป่าเจริญราษฎร์ แต่สำหรับคนที่ไม่มีรถส่วนตัวแต่อยากมาเที่ยวชมสามารถนั่งรถเมล์โดยสารสายหกสองห้าศูนย์รังสิตลำลูกกาได้แต่ว่าจะต้องนั่งแท็กซี่ต่อเข้าวัดนะครับ
ตอนนี้ครับเรามาอยู่บริเวณหน้าพระอุโบสถแล้วจะบอกว่าพอเข้ามาใกล้ๆสวยสวยจริงๆสวยแล้วก็ดูมีมนต์ขลังมากๆเลยครับแล้วด้วยด้วยตัวสถาปัตยกรรมในการสร้างของท่านนะครับที่เนี่ยเขาจงใจว่าให้ข้างบนอ่ะเป็นไม้ทั้งหลังพี่แจ๊ค
ครับ อืม ครับ เขาต้องมีเหตุผลแน่ทำไมถึงเลือกเป็นไม้พี่
เขาบอกงี้เขาบอกว่าไม่ว่าเราจะสร้างเป็นปูนหรือสร้างเป็นตอกเงินไปสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่วัดต่างๆสร้างเนี่ยบางทีมันมีการเขาเรียกว่าสึกกร่อนตามอายุไป
ผุพัง อืม
แต่ถ้าสร้างเป็นไม้เนี่ยหลวงพ่อท่านตั้งแบบตั้งปณิธานไว้ว่าจะมีความยาวนานถึง หนึ่งพัน ปี
โอ้โหเรียกว่าอยู่คู่กับพุทธศาสนาไปได้อีกยาวนาน
โหมากมากๆแล้ว
พี่อู๋เท่าที่ดูเนี่ยรอบข้างเนี่ยเราเห็นพงพญานาคแล้วที่ด้านซ้ายขวาของเราเนี่ยคืออะไรฮะ
เอาดีมากๆเลยครับอย่างนี้คุณผู้ชมจะบอกว่าเราไม่ค่อยเห็นวัดในกรุงเทพสร้างนะครับนี่คือนกหัสดีลิงหัสดีแปลว่าช้าง
อืม ครับ
ลิงหรือโยธะโยนกก็แปลว่านกเพราะฉะนั้นหัสดีลิงเนี่ยแปลว่านกในป่าหิมพานต์เป็นนกในตำนาน
อ๋อ อ่าฮะ
นกที่มีความสูงส่งขึ้นคนพิธีชาวเหนือเนี่ยเขาจะนิยมคือประกอบพิธีศพ แต่ถือว่าเป็นนกมงคลนะเพราะเป็นนกชนิดเดียวที่สามารถอยู่บนโลกมนุษย์และบินขึ้นไปบนสวรรค์ได้
อ๋อ ครับ โอ้โห นี่
อืม
ผมขมวดความงี้ได้ไหมว่าสิ่งที่เขาสร้างสิ่งปลูกสร้างแบบนี้เนี่ยเราต้องการว่าเป็นการเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์
ถูกต้องใช่เหมือนอารมณ์ฟีลว่าณตอนนี้นกหัสดีลิงเนี่ยลงมารับเราเพื่อขึ้นไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม ครับผม
และบริเวณสระด้านนอกเนี่ยเขาก็เสมือนเป็นเขาพระสุเมรุเพราะว่าจะมีน้ำล้อมรอบนะ
โอ้ โอ้นี่มันเป็น detail ในการสร้างที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆเนาะโอ้ยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับไป
ใช่ โอเคไปถ้าคุณผู้ชมได้มาที่นี่นะจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมอะไรก็แล้วแต่เล็กๆน้อยๆในอุโบสถเนี้ยมีความหมายทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันไป
ใช่ ไปครับ โอ้
โอ
โอ้ my god
้ โหสวยมาก
โอ้ my god
โอ้ยสิโอ้ยสวยมากสวยสวยเย็นมากเลยคุณผู้ชมจะบอกว่าภาพจิตรกรรมแบบนี้คุณผู้ชมไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราเรามาแต่ละวัดเนี่ยเขาจะมีแค่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน
อืม อืม
ภาพนี้นะครับคือภาพที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จลงในบันไดเงินบันไดทองบันไดแก้วจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อืม
หลังจากที่วันออกพรรษาโปรดพระพุทธมารดาเรียบร้อยแล้วที่เราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้าเปิดโลกและเป็นต้นของวันตักบาตรเทโวโรหณะนั่นเองคุณผู้ชมครับจะบอกว่าที่วัดป่าเจริญราษฎร์เนี่ยมีอยู่หนึ่งภาพที่คุณอยากให้คุณผู้ชมมากราบมาไหว้นะถ้าคนผ่านมาแล้วไม่รู้จะไม่รู้ประวัติเลย
อืม
นะครับภาพนี้นะครับคือภาพพระพุทธเจ้าแต่เราเห็นอยู่ในพระอบไหมครับสี่พระอบ
อืม
นี่คือพระเขี้ยวแก้วซึ่งพระเขี้ยวแก้วหรือว่าเขี้ยวของมนุษย์ทั่วไปจะมีอยู่สี่ก็คือบนสองล่างสอง
อืม อืม
เนี่ยครับเขี้ยวแรกคืออยู่ที่เจดีย์จุฬามณีสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เขี้ยวที่สองอยู่ที่เมืองแคนดี้ศรีลังกาเขี้ยวที่สามคืออยู่ที่เมืองมนุษย์สองเห็นไหมอยู่เมืองมนุษย์สองอยู่สวรรค์หนึ่งเมืองมนุษย์อีกคือแคนดี้ศรีลังกาอีกอันนึงคืออยู่เมืองจีน
อืม อืม
และอีกอันนึงอยู่ในบาดาลที่เหล่าพญานาคบูชาอยู่
โอ
เพราะฉะนั้น้เนี่ยเรื่องราวสี่เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่หลายๆวัดไม่ค่อยเล่าเรื่องราวพวกนี้จะบอกว่าคุณต้องมากราบนะอธิษฐานคือได้ทั้งฟ้าได้ทั้งดินได้ทั้งน้ำฟ้ารับทราบดินรับฟังบาดาลรับรู้นี่
อืม แวบแรกที่เข้ามารู้สึกไงฮะ
สวยมากคือตอนแรกพี่ก็คิดว่าเป็นแบบอุโบสถไม้ธรรมดาอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแต่พอเราเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยแกะสลักแล้วเขาไม่ปล่อยพื้นที่ให้มีความรู้สึกว่าโล่งตาเขาว่ากันว่าไม้มีประวัติความเป็นมาไม่ได้แบบอยู่ดีๆไปเอาจากตรงนู้นตรงนี้มาใส่ได้ใช่ไหม
อ้อ ใช่ จริงๆเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างอุโบสถที่เป็นไม้อย่างที่พี่อู๋บอกว่าความตั้งใจคืออยากอยู่เป็นพันปี
อ่า
พออยากอยู่เป็นพันปีเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะออกไปหาไม้มีญาติโยมท่านหนึ่งต้องการที่จะถวายไม้ให้
อื
ก็เลยนิมนต์หลวงพ่อเนี่ยขึ้นไปดูแล้วก็ถูกใจกันตกลงกันเรียบร้อย ว่าจะถวายตัวไม้เหล่านี้เนี่ยให้ให้วัดในการสร้าง แต่ผ่านไปหลายเดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยอยู่ดีๆเจ้าของไม้บอกว่าให้ไม่ได้แล้ว
อืม อ้าว
เขาต้องทำการขายให้กับชาวญี่ปุ่น
อ๋อ
หลวงพ่อก็เลยโอเคก็ก็ไม่ไม่ขัดศรัทธาแล้วนี่ก็ผ่านไปทุกอย่างผ่านไป จนอยู่ดีๆด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้พี่อู๋ เจ้าของไม้เนี่ย ติดต่อกลับมาบอกว่าจะขอถวายให้ไม่ขายแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ กลายเป็นว่ากลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนเป็นคงเป็นอะไรบางอย่างที่ที่เรามองไม่เห็นเนาะที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
อืม เรียกว่าเทวดารักษาเพราะฉะนั้นถ้าในสถานที่มงคลแห่งนี้เนี่ยมีเทวดารักษาเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับคุณผู้ชมว่าวัดแห่งนี้ใครทำอาชีพอะไรหรือมาที่นี่แล้วต้องเน้นทำบุญทางด้านไหน
ใช่ อ่า
มาแล้วจะได้รับผลทวีคูณความสำเร็จทวีคูณเพิ่มขึ้นไป
โดยที่เราจะทำการเปิดไพ่กันในที่นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า topic ที่พี่อู๋พูดถึงจะออกมาเป็นรูปแบบไหนในไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการเปิดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดภายในอุโบสถเนาะ
ครับ เดี๋ยววันนี้ครูบาอาจารย์ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกครับเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้มาทำแล้วเป็นในสิ่งที่เทวดาแนะนำหากใครได้ดูคลิปนี้แล้วเขาคนหนึ่งคนนั้นทำอาชีพไหนเหมาะสำหรับการมาไหว้สักการะที่นี่หรือเขามาแล้วควรจะทำบุญทางด้านไหนขอเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพุทธองค์เป็นประธานพระธรรมพระสงฆ์และเทวดาทุกๆพระองค์โปรดชี้แนะผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์หนึ่งใบนะครับ
โอ้ my god <laughs> ตรงสาย
เป๊ะ
<laughs> ตรงสายเลย
เป๊ะเลย คุณผู้ชม
ครับผม
จะบอกว่า ไพ่ที่เปิดนะครับคือท้าวทศรถครับเอาอาชีพก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
อาชีพคนที่จะมากราบมาไหว้ที่นี่นะครับคือคนในวงการบันเทิงคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามช่างแต่งหน้าช่างแต่งผมหรือคนที่จัดดอกไม้ร้านดอกไม้ flower ต่างๆแนะนำให้คุณมากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ
อืม
และความมหัศจรรย์ที่สองคือที่นี่เนี่ยนะครับโดยปกติจะมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์เนาะแต่องค์สองประตูหน้าเนี่ยหนึ่งคือท้าวเวสสุวรรณ
ครับ ใช่
ที่ประจำทางด้านทิศเหนือ
ใช่
และองค์ที่สองครับนี่เลยองค์ท้าวทัตรสครับที่ประจำทางทิศตะวันออกหน้าประตูด้านหน้านี่เลย
ขนลุก ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มากราบมาไหว้ที่วัดป่าเจริญราษฎร์แห่งนี้นะครับนอกจากคุณจะไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ยให้คุณอธิษฐานถึงท้าวทัตรสครับ
อืม
เพราะเชื่อได้ว่าท่านเป็นคนเบิกทางแล้วก็นำทางให้คุณได้มาที่นี่การที่มากราบที่นี่เนี่ยให้คุณเอ่ยชื่อท่านเนี่ยนะครับจริงๆเลยเนี่ยอยากจะให้เอ่ยทั้งสี่พระองค์พระองค์แรกเลยเนี่ยครับท้าวทัตรสนะครับเป็นเอกองค์ธนบดีทางด้านทิศตะวันออก
ครับ
สองเลยเนี่ยก็จะเป็นท้าววิรุณหก เอกองค์ธนบดีทางด้านทิศใต้
อืม
สามเลยเนี่ยก็จะเป็นท้าววิรูปักษ์
ครับ
จะเป็นเอกองค์ธนบดีทางด้านทิศตะวันตก
อ่า
และองค์ที่สี่เนี่ยก็คือองค์ท้าวกุเวรุราชหรือท้าวเวสสุวรรณครับก็จะเป็นเอกองค์ธนบดีทางด้านทิศเหนือ
พี่อู๋ ด้วยความที่ท้าวทศรถเนี่ยมีอยู่ตรงประตูของพระอุโบสถ
ครับ
เวลาเรามาถึงเราไหว้เนี่ย เราหันหน้าเข้าโบสถ์หรือหันหน้าออกจากโบสถ์
จริงๆให้เราหันหน้าเข้าโบสถ์ครับ
หันหน้าเข้าโบสถ์และอธิษฐานเนาะ
อ่า หันหน้าเข้าโบสถ์และอธิษฐานครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างหรือการแกะสลักของที่นี่เนี่ยเลือกที่จะเอาทางด้านทิศตะวันออกและทิศเหนือเข้ามาอยู่ทางด้านหน้าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาคุณจะทำอะไรคุณจะได้เหนือกว่าคนอื่น
อืม อ๋อ
แล้วก็เวลาที่คุณจะทำอะไรเนี่ยคือเป็นที่ที่ตะวันออกคือรับแสงตะวันแล้วก็จะดันสูงสุดให้เหนือมหัศจรรย์ทั้งหลาย
และไพ่อีกใบหนึ่งเพื่อตอบคำถามว่าควรจะมาขอเรื่องอะไรคือไพ่อะไรครับ
ไพ่ใบที่สองนะครับคุณผู้ชมขึ้นไพ่สกันสกันเทวะหรือว่าพระกติเกยะ
อืม
ในยะของไพ่ใบนี้เนี่ยเวลาที่คุณมาแล้วให้คุณขออธิษฐานในเรื่องของอุปสรรคอันตรายทั้งปวง
อืม
อุปสรรคในเรื่องของคู่แข่งคู่แข่งการค้าใครทำธุรกิจแล้วมีคู่แข่งช่างแต่งหน้าคนไหนทำแล้วไม่ค่อยมีงานดาราคนไหนทำแล้วไม่ค่อยเป็นที่โดดเด่นไม่ค่อยยืนหนึ่งเท่าไหร่
อืม อืม อืม
ให้คุณกราบมากราบนะครับพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้
อืม
สองเวลาที่คุณมาทำบุญที่นี่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องอุทิศส่วนกุศลให้นะ เขาจงใจให้คุณมาใช้คำนี้คือเจ้ากรรมนายเวร
อ๋อชัดเจน
วัดแห่งนี้เป็นวัดปฏิบัติเพราะฉะนั้นวัดแห่งนี้จะมีอานิทาอานิสงส์ของทานบารมีบุญบารมีศีลภาวนาเยอะมาก
อืม
เจ้ากรรมนายเวรเขาต้องการให้คุณมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่วัดนี้
และนี่คือไพ่สองใบจากไพ่สถาปฏิหารครับแล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูไฮไลท์อื่นๆของวัดป่าเจริญราษฎร์กันครับ
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเรียกว่าเป็นศูนย์กลางเป็นใจกลางแห่งการปฏิบัติแล้วก็เป็นพระประธานในพระอุโบสถไม้หลังนี้
ครับผม
นั่นก็คือพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินอ่อนทั้งองค์
สวยงามมาก
สวยมากคุณผู้ชมจะบอกว่าใครได้มาโอกาสที่นี่นะครับเนื่องจากที่นี่ที่บอกว่าเป็นวัดแห่งการปฏิบัติธรรม
อืม
เขาก็จะเอาพระประธานในพระอุโบสถเนี่ยนะครับแกะสลักในปางที่เป็นสมาธิ
ปางสมาธิ
แล้วยิ่งกว่านั้นคือเป็นปางสมาธิเพชรขัดสมาธิเพชร
พูดถึงท่านั่ง
อืม
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าโดยปกติเนี่ยคนนั่งขัดสมาธิทั่วไปก็จะนั่งแบบอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าขัดสมาธิเพชรเนี่ยจะนั่งอย่างนี้
ขาไขว้กันสองข้าง
อ่าแล้วก็เอาขาขึ้นมาอย่างนี้ปกติจะจะทับอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ขาทับกันอีกทีหนึ่ง ครับ
อันนี้คือขาขึ้นอย่างนี้เลยสองข้าง
อ่า
เป็นปางที่มีสมาธิแล้วก็เข้าฌานได้ถึงแบบข้างในเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งที่ข้างล่าง
ครับ
ซึ่งนอกจากมีพุทธองค์แล้วต้องมีพระโพธิสัตว์
มีพระโพธิสัตว์ด้วย
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวเราไปกราบพระพร้อมๆกันก่อนครับ
ไปครับ พี่อูข้างบนนี่คือแบบว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะ
ใช่ อย่างที่เราบอกไงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัดที่เนี่ยมีความผสมผสานของด้านเหนือบริเวณยอดด้านบนเนี่ยเพราะว่ายอดด้านบนเนี่ยโดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยทางเขาเรียกว่าประเพณีหรือวัฒนธรรมอารยธรรมทางด้านล้านช้างล้านนาทางด้านเหนือเนี่ยก็จะได้การสร้างที่เป็นเหมือนกับแบบยอดเจดีย์ด้านบนก็จะเป็นชั้นด้วยนะมีตั้งแต่แปด
อืม
สิบ สิบสอง สิบหกจนถึงสูงสุดก็คือระดับแบบเจ้าใหญ่นายโตเป็นคนสร้างหรือว่าเป็นวัดหลวงที่ในสมัยก่อน
อ๋อ ครับผม
นี่โอ้โหสวยงามมาก
โหรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่เยอะมากนะ ผมอันนี้แนะนำเลยนะ ใครที่ดูช่วยด้วย on tour มาตามรอยเรา รับรองว่ามาที่วัดป่าเจริญราษฎร์มีอะไรที่แบบให้คุณได้แบบได้ว้าวได้ทำบุญได้ทำทาน และได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ
คุณผู้ชมจะบอกว่าเนี่ยรอบๆอะครับ ก็จะมีแบบรายละเอียดแบบเยอะมากเลยอะดีมากเลยนะเด็กๆนะครับใครอยากจะมาศึกษานะครับเนี่ยสวรรค์ชั้นที่สองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีเรื่องเล่าเขาจะมีแบบว่าเป็นแผ่นเงินตอกเอาไว้นะครับเป็นเรื่องเล่าต่างๆนะครับเกี่ยวกับพุทธประวัติที่ได้จารึกแกะสลักลงในแผ่นไม้
และนี่นะครับคืออีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดป่าเจริญราษฎร์ครับพี่อู๋นี่คือศาลเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่กลางน้ำแล้วดูทางเดินเข้าสิ เป็นทางเดินแบบคดเคี้ยวแล้วมันเป็นสีเขียวมีเกล็ดเหมือนอะไรฮะพี่อู๋
คดเคี้ยว เหมือนมังกรครับ
โอ้มันมีมันมีนัยยะไหม
มีนัยยะสิเพราะว่าในขณะที่พี่แจ๊คเดินมาพี่แจ๊คไม่ได้ดูใช่ไหมว่าเราเนี่ยเหมือนลอดท้องมังกรเข้ามานะ
โอ้ยจริง
เออนี่คือลอดท้องมังกรนะแล้วพอเราเข้ามาเนี่ยตัวคดเคี้ยวเป็นเกล็ดเหมือนมังกรแล้วบริเวณที่เป็นศาลานั่นก็คือหัวมังกรครับ
อ๋อนี่ไงใช่ใช่ โอ
อืมเพราะว่าห้นึ่งในปางของเจ้าแม่กวนอิมที่เขานิยมสักการะนะจะมีสามปางหนึ่งคือปางประทานพรนะครับสองคือปางขี่มังกร
ครับ ครับ
สามปางให้ลูกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะมีหนึ่งในสามปางหรือเปล่าครับ
อ๋อ แต่เดี๋ยวขอเดินทางมังกรเข้าไปก่อนนะครับไป
โอ้ คือจะบอกเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบสี่ปางแต่ปางที่คนนิยมขอบูชาเนี่ยคือจะเป็นปางโดยเฉพาะแต่ละพระองค์เนาะ
ครับ อืม
ปางแรกเนี่ยคือเป็นปางประธานพร
ครับ
ปางประธานพรเนี่ยคือจะเป็นองค์สีขาว
อืม
ก็จะถือแก้วสารพัดนึก
ครับ
แล้วก็จะถือเป็นแจกันอ่าประธานพรก็คือความสำเร็จความร่ำรวยต่างๆนะครับปางที่สองก็คือปางประทานพรเหมือนกันแต่ขี่มังกรปางนี้เนี่ยใครที่จะมาขอเนี่ยคือเรื่องของเจ้าของธุรกิจ
อืม อืม ครับ
เรื่องของบริวารที่ซื่อสัตย์เรื่องของเจ้านายรักเจ้านายเอ็นดูเพราะเจ้าแม่กวนอิมเอ็นดูมังกร
เหมือนที่ฮ่องกง
อ่าใช่เลยเหมือนเหมือนที่ฮ่องกงที่อ่าวรีเพาส์เบย์
เหมือนที่ฮ่องกง อ่า
อ่า
เป็นมังกร
ไม่ต้องไปถึงที่นั่น
ความเป็นมงคลครบแบบเดียวกันที่ฮ่องกงแต่โน่นฮ่องกงแต่นี่คลองสิบเอ็ด
ใช่ น่า <laughs> ลองกันอันนี้ปางที่สองแล้วนะ
อ่า ที่ปางที่สองครับ
ปางที่สามคือองค์นู้นเลยครับองค์นั้นคือปางประธานบุตรเขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเนาะเป็นความเชื่อแบบผิดๆนะที่เป็นลัทธิลัทธิหนึ่งในจีนนะ
อืม อืม ครับ
ได้จับเด็กเนี่ยร้อยคนเพื่อจะปรุงยาอายุวัฒนะ อืมเอาเด็กเอาหัวใจเด็กเนี่ยจับเด็กมาครบร้อยคนนะจะทำการฆ่าเด็กพระโพธิสัตว์เนี่ยกำลังเดินเรียกว่าเดินทางผ่านภูเขาภูถั่วซาม
เฮ้ย อืม
ได้เห็นปุ๊บก็เลยมีจิตใจเมตตามาช่วยเด็กทั้งร้อยคนแต่เด็กอะครับยังเป็นเด็กทารกยังเป็นเด็กแรกเกิดเขาไม่รู้หรอกว่าบ้านเขาอยู่ไหนพระองค์ก็เลยทรงไปประทานให้กับหมู่บ้านบ้านหนึ่งใครอยากได้ลูกใครอยากมีลูกใครอยากอุปถัมภ์ก็เลยแจกจ่ายเด็กให้อยู่ในความอุปถัมภ์ความดูแลของชาวบ้านเพราะฉะนั้นปางนี้จะนิยมคนที่มาขอลูกขอบุตรใครมีบุตรยากใครมีลูกยากให้มาขอพระแม่กวนอิมปางประทานบุตรที่นี่
อืม อืม อา อ๋อ คนที่นับถือองค์พระแม่กวนอิมเนี่ย
ครับ
มีข้อห้ามหรือสิ่งที่ควรปฏิบัติยังไงอยู่
อ่าอย่างนี้เลยครับจะบอกว่าการนับถือเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมันเป็นความเชื่อเนาะในแต่ละประเทศและแต่ละบุคคลบ้านเราคนไทยเนี่ยจะเชื่อว่าการไหว้เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยต้องไม่กินเนื้อวัวอันนี้เป็นความเชื่อของคนไทยนะคุณผู้ชม
อืม เออ ผมได้ยินบ่อย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับเพจช่วยลูกด้วยของเราสาเหตุที่เราไม่กินเพราะว่าเราโดนปลูกฝังเราโดนสอนมาแบบนี้เพราะในปางหนึ่งเนี่ยของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยพระบิดาเนี่ยเขามีความเชื่อว่าพระบิดาหรือพ่อของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเกิดเป็นวัว
ครับ อืม อ๋อ
ท่านเลยไม่ทานเนื้อวัวแล้วก็ที่จะละชีวิตสัตว์ใหญ่นั่นเองคนที่มาเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยหนึ่งถ้าไม่กินเนื้อวัวได้ก็ดี
อืม
สองคนที่จะมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยคนที่จะได้ผลนะคือคนอะไรรู้ไหมกตัญญู
ใช่
จริงๆ
อืม
คนกตัญญูนะคุณจะได้ผลมากแล้วอย่างที่สองนะสองคือคุณมีเมตตา
อืม
พูดจริงๆเมื่อไหร่คุณมีเมตตานะคุณมาไหว้ของเจ้าแม่กวนอิมคุณจะสำเร็จผลมากเพราะพระโพธิสัตว์กวนอิมอวโรกิเตศวรเนี่ยเมตตาธรรมท่านสูงมาก
อืม
คุณไม่ต้องเสแสร้งว่าคุณมีเมตตาแล้วมากราบท่านหรือไม่ต้องทำอะไรให้ท่านเห็นท่านรู้หมดเลยว่าคุณมีเมตตาหรือไม่มีเมตตาและท่านพร้อมจะโอบอุ้มและช่วยคุณได้ตลอดเวลาหากคุณมีเมตตาธรรม
โอ้โฮ
อืม
สุดยอดมาก เดี๋ยวเราไปกราบขอพรองค์พระแม่กวนอิมกันครับ
ไปครับ โมกุงซีอิมภูสัต นะโมกุงซีอิมโพสัตนะโมกุงซีอิมโพสัต คุณผู้ชมอย่างที่บอกเนอะว่าใครที่มีโอกาสมาที่วัดป่าเจริญราษฎร์แห่งนี้เนี่ยต้องมากราบที่วิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมอวโรกิเตศวรด้วยนะครับไม่ใช่แค่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ด้านในเจ้าแม่กวนอิมมีพระศรีวลี
เจริญราษฎร์ ครับ อืม อืม
มีพระพุทธเมตตาที่อินเดียจำลอง
ใช่
มีพระพุทธปรินิพพานที่อุทยานสารวโนทยานที่กุสินาราจำลองก็มีที่นี่
ครบ
โอ้ครบเลยแล้วเจ้าแม่กวนอิมที่เนี่ยมีพลังมากๆพี่แจ๊คเพราะว่านอกจากสายน้ำที่ทำเสมือนเป็นทะเล
ครับ
ทำทางเข้าเปรียบเสมือนมังกรซ้ายมือคือปลูกต้นไผ่คล้ายๆที่อยู่ของเจ้าแม่กวนอิมคือเอ่อภูโถซานก็คือที่ประทับของพระโพธิสัตว์กวนอิม
โอ้ ผมเพิ่งสังเกตว่าอย่างที่บอกคือตรงนี้คือแบบโหแบบ
ทุกอย่างด้วยฮวงจุ้ยด้วยลักษณะทุกอย่างแบบ
องค์ประกอบคือใช่หมดเลย
เป๊ะมากนะครับแล้วก็ใครมาที่นี่เนี่ยต้องมาสวดคาถาบูชาเจ้าแม่กวนอิม
ใช่หมดเลย อืมใครที่ดูคลิปเรานะครับ
ครับพี่แจ๊คในอี พี นี้
ก็อยากชวนเลยนะ อยากให้มาติดตามวิธีการการไหว้การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
อืม
อยากให้มาที่วัดนี้มาร่วมทำบุญ
ครับผม
และทำทานแล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน บอกว่าสถานที่นี้คือแบบว่าเยี่ยมมากๆไงก็สำหรับ
ใช่
อี พี นี้ก็ประมาณนี้สำหรับ อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนยังไงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์ไหนกันต่ออย่าลืมติดตามในช่วยด้วย on tour ครับสำหรับวันนี้นะครับพี่อูครับ
อู๋จี๊นะครับเทวดาพาเที่ยวครับ
และแจ็ค blackjack ครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ